กินข้าวแลงนำกันครับผม วันนี้เราก็ได้นึ่งปลาครับ ซื้อนึ่งปลามากิน กับแจ่ว แจ่วปลาแดกกับนึ่งปลา นึ่งปลานิลตอนหนึ่งสี่สิบบาท มันจะแซ่บอยู่ หิวข้าวแรงนะดึกนะสามทุ่มนะ อืม เข้าท่า นะครับ มากินข้าวนำกันครับ แจ่วปลาแดกกับนึ่งปลา